ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาน้ำบานน้ำบานเอาลากเรือมาหันเรือมาพอดีไหมพอดีไหมโอ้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  ปึ๊บปึ๊บ
เอาได้
เอาลงเตรียมความพร้อมแล้วครับ
ลุงชัย ดู
นะซื้อสลากซื้ออะไรกันเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ เนาะแหใหม่เมื่อทุกคนเลยทำแหจริง
เตรียมความพร้อมนะครับเช็คพื้นที่หน้าตัวเองนะครับ
ป้า มาลุงชัยขึ้นไปก่อนดู
ก็
มาเขามาซื้อแห
รอแค่สัญญาณนะครับอ่ะพี่น้องสวัสดีครับผม
เขามาซื้อแหก็เลยไปยืนอยู่โอ้ยขายแหอะไรไม่ยอมขึ้นไปขายแห
นะครับคลิปนี้อยู่ที่บ้านหนองบัวรายครับ ตำบลบ้านสิงห์นะครับอำเภอนางรองบุรีรัมย์
อาคอยเพราะว่าทีมงานผมขายบัตรยังไม่ถึงนู่นเลยผมนั่งส่องกล้องดูอยู่นะครับ
วันนี้บัตร แพ200ฝั่ง101นะครับ วันนี้เขาว่าเห็นมีบึกขึ้นนะครับ
เดี๋ยว
อาจจะเป็นบึกเก่าครับ
หนูมาผมจะต้องเอาสั่งโดรนนะสั่งโดรนติดกล้องติดกล้องแล้วก็หมุน
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องตามมาครับพี่น้อง นะครับตามมาดูครับ
อ้อมน้องนี่เนาะ ดูว่าใครพี่น้องคนไหนน่ารัก
ว่า มันจะอยู่ไซส์ไหนครับใครจะได้ครับ
ที่ได้ปฏิบัติพิเศษไปขวัญใจช่างผู้จัดขายประมาณนี้เนาะ
วันนี้ก็ ยังพอมองเห็นตาทัดอยู่คือเก่าครับนู้นกางเกงแดงครับ
แต่งตัวให้เป็นแฟนตาซีไปแล้วไป คิดสร้างสรรค์คือจะดียังไง
วันนี้แกใส่กางเกงแดงอีกแล้วครับจะมีอะไรเด็ดๆไหมวันนี้
สำหรับรางวัล นะครับ เอาโดรนว่อน
นะครับอยู่ใกล้กับกางเกงลายครับ
ขึ้นไป
<laughs>
ถึงว่าน่าจะคือเนาะพี่น้อง
อ่ะรอแค่สัญญาณครับพี่น้อง
ดีไหม
นะครับ
พี่น้องผมขอเสียงกันนิดดูขอเสียงโอ้วิวกันนิดดู
บ่อก็อยู่ประมาณสักน่าจะ เกือบ 10ไร่ได้อยู่มั้งครับ
แต่ยังไม่ได้วานนะ ไอ้นกมึงก็เลยกินใส่ศอกนี่ผมลองเทสดูว่า
อ่ะ รอสัญญาณครับตอนนี้รอสัญญาณครับ
พอแต่หิ้วเดี๋ยวอย่าโหละ
มีรหัสลับมาแล้วครับ
อย่าโหครับมันจะเขากล้อง
เออ
ทีนี้ฟังสัญญาณจากผมนะครับเอาไหนเมื่อกี้ยังขึ้นนกยังครับ ถ้าขึ้นนกเราก็จะได้ให้ยิงปืน ทีนี้ตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับสรยาต
ครับผม
ทางโน้น จะขอร้องพี่น้องคือพอหวานพองกันปุ๊บมันจะเป็นภาพที่สวยงามอีตอนแหมันบานขึ้นไปทั้งบนเวิ้งฟ้าแล้วลงไปในน้ำนะ
นั่นแหละครับดูครับ
มันจะเป็นภาพที่สวย ประทับใจ นะครับ
<laughs> เอาประวิงเวลาไว้ครับ <laughs>
เดี๋ยวกันเด้อ
เอาเบ็ดจะหมดแล้ว
ทีนี้เอาสรยาตั้งกล้องเสร็จแล้วเนาะ
<laughs> แบตจะหมดแล้ว
มือกล้อง ตั้งเสร็จยัง ตั้งเสร็จแล้ว พี่น้องครับ เอาพร้อมมาเลยครับ
พร้อมเลยจวด ลงไปแล้วครับ ชาแรกลงไปแล้วพี่น้อง มานะครับลงกันทั่วทั้งบ่อแล้วครับ ชาแรกจะมีอะไรให้เราได้ตื่นเต้นไหม นะครับถ้ายังไม่มีก็ต้องรออีกสักพักหนึ่ง นะครับให้ปลาได้รู้จักแหก่อนครับ ยังครับพี่น้องยังไม่สาวแหครับ <laughs> นี่ครับ พี่น้องเอาพี่น้อง หรือว่าเพิ่งคุยกันเมื่อกี้เอง อยากให้คนที่บ้านเห็นด้วยตอนมาหว่านแหน่ะ <laughs> ว้าวหุยนี่ครับ อะไรปลาอะไรครับปลาตะเพียนนี่ ตะเพียนโอ้ยมันเกินปุยมุย เด็ดมากพี่น้องเปิดกลับบ้านได้รางวัลแน่วันนี้ นี่ ดูครับตะเพียนพี่น้อง ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูก่อนพี่น้องให้ดูใกล้ๆก่อนครับปลาตะเพียน นี่ครับปลาภาคเพียนนะปลาขยันมันเพียนต้องปลาตะเพียน <laughs> ตัวอย่างใหญ่
ตัวอย่างใหญ่
เดี๋ยวกลับบ้านวันนี้ได้รางวัลแน่นอน เมื่อกี้คุยกันเมื่อกี้เองบอกว่าถ่ายผมด้วยอย่าให้คนที่บ้านเห็น จัดให้ครับเต็มคาราเบลถ้าได้รางวัลถ้ากลับบ้านไปได้รางวัลบอกผมเลยเนอะ <laughs> เมื่อกี้ตรงนี้ก็ปลาตะเพียนเหมือนกันครับ นู่นครับนู่นครับมาแล้วยี่สกใหญ่โอ้ ตรงกลางครับตรงกลางนู่น ครับเสื้อลายๆครับเป็นยี่สกใหญ่ แล้วดูครับ ของใหญ่ของใหญ่นะครับ จะได้เห็นตัวไหมครับจะได้เห็นตัวไหมครับ อ๋อรีบครับรีบแกรีบมากครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ยรีบมากรีบมาก เอา ปุ๊บปั๊บปั๊บ นั่น เรียบร้อยเรียบร้อยครับไอ้ยะ เด็ดครับเด็ด โอ้หนูครับดูปลานิลปลานิลใหญ่เอ้ยปลานิลมีแต่ตัวงามๆครับ ขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งทางนู้นโอ้นู่นครับ ปลาไรหอบขึ้นฝั่งไปแล้ว นู่นครับ
เขาฟังไงไม่หมดไม่
ตัวยังใหญ่พี่น้องรู้ปลาอะไรครับมันไกลมากครับไม่ชัดเท่าไหร่ นู่นครับ ทางนู้นครับปลานิล มีปลานิลขึ้นหนึ่งแล้วครับมีปลาอะไรมาเพิ่มไหม ฮึบฮึบกำลังม้วนอยู่ครับม้วนม้วนโอ้แหเกาะกันหรือเปล่าหนู ปลาพี่น้องมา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  ฮะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับใครชี้
มันปลาไม่ได้สีแหนี่
เอานู่นครับพี่น้องนี่นี่เรือนี้เรือนี้ สงสัยจะโดนของใหญ่ครับ มามามา ซูมเข้าไปพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บเป็น บึกบึกครับบึกครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้ มามาพี่น้องมา มาถ่ายข้างหลังนี่แหละผมเป็นคนชอบข้างหลัง <laughs> เดินไปคงไปไม่ทันแล้วครับ ซูมเอาจากด้านหลังนี่แหละพี่น้อง โอ้ เป็นยังไงเนาะครับเป็นยังไงเนาะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาน้ำบานน้ำบานเอาลากเรือมาหันเรือมาพอดีไหมพอดีไหมโอ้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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มาพี่น้อง เด็ดไหมครับ เด็ดไหมครับ โอ้ย ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ย เห็นหางครับ มันบังต้นไม้ครับ จะวิ่งไปก็ไม่น่าจะทันพี่น้อง เห็นจากมุมด้านหลังแล้วกันครับ เอา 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 จะเอาขึ้นแล้วครับ จะเอาขึ้นแล้วครับ มา ดู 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 เห็นแล้วครับ เออ เรียบร้อย นู่นครับ บึกอยู่นู่นครับ น่าจะ 20 บวกอยู่ครับ เรียบร้อยครับ บึก โอ้ พี่น้อง น่าจะดีไม่ดีอาจจะถึง 30 นู่นแล้วครับ ใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่อยู่ โอ้ ดูครับ ปลานิล ปลานิล ตัวใหญ่ๆ ครับ เออ โอ้ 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 ปลาอะไร ปลาอะไร เป็นพุ่มเป็นพวง โอ้ ปลาดุก แล้วก็ปลาตอง ปลานี้เหมาะแก่การลาบทั้งคู่ครับ โอ้ ปลานิล ดูครับ ปลานิลตัวใหญ่ๆ ครับ ปลานิล นู่นครับ ปลานิลสองตัว ตัวใหญ่ๆ ครับ ปลานิล นี่ พอได้ลาบครับ นี่สองตัวนี้ครับ ปลานิลต้ม ปลานิลลาบครับ ใช่ ใช่ ครับ อยู่ฝั่งหมานครับ อยู่ใกล้กล้องแล้วหมานอีก ตาทัดครับ ตาทัดครับ สองตัว นู่นครับ ยังไม่เจอปลาใหญ่ครับ ตาทัด ปลาตอง ปลาตอง ข้างหลังนู้นก็โดนครับ เห็นขาวๆ กันอยู่ ปลานิลใหญ่ครับ ปลานิลใหญ่มาอีกแล้ว ดูตัวเบ้อเริ่มเลยครับ ปลานิลครับ ปลานิลมาเรื่อยๆ อยู่ครับ ปลานิล เอาละครับ แกทะเลาะกับแหอยู่ครับ ตั้งแต่แหแรกครับ ได้ยินแกทะเลาะกับแหอยู่ครับ ทะเลาะกันเรื่องแหเรื่องไม้กันนี่แหละครับ <laughs> แล้วมีแต่ไม้ เอาไปลองดู ดูครับ ปลาอะไร ปลาอะไร โอ้ รังปลาตอง <laughs> หวานได้รังปลาตองครับ แต่ว่าเป็นคนมีโชคมีลาภครับ <laughs> มีลาภแน่เย็นนี้ครับ ลาภปลาตอง ตาครับตา โอ้ ปลา โอ้ กลับไปเย็นนี้ยายให้รางวัลแน่นอน <laughs> ได้ปลานิลใหญ่ โอ้มีหน้าละครับแกถึงทะเลาะกับแหโอ้ดู <laughs> โอ้ นี่ครับ หวานได้ ต้นไม้หนึ่งต้นเลยมั้งครับนะ ดูครับปลานิลพี่น้องดู ได้ขึ้นมาแต่ละตัวนะครับมีแต่ไซส์จัมโบ้ นี่ครับได้ขึ้นมาอีกแล้ว ปลานิล นู่นครับเจ้าที่ได้ปลาบึกใหญ่ครับนี่ครับ ป๊อดพี่น้องนู่น มาเมื่อกี้ผืนแดงโดนครับ ผืนนี้จะโดนไหมอยู่ใกล้ๆกัน นานครับโดนทั้งคู่ครับ ผืนแดงที่กองบนแพนะครับปลานิลสองตัวเมื่อกี้ พี่น้องได้ยินเสียงอะไรเอาวะทางนู้นเดี๋ยวไปดูทางนู้นสักหน่อยนึงครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมามีลุ้นไหมครับมีลุ้นไหมครับโอ้โหปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ครับ ปึ๊บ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  นานปลานิลครับ ปึ๊บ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 ทางอยู่ครับ นู่นสองสามตัวครับมีปลานิลปลาตอง นู่นพี่น้องปลานิล นะครับเสื้อเขียวๆนะครับปลานิลตัวใหญ่ เนื้อดูครับ ลงไปงมดูครับเริ่มเลย อยู่หน้ากองอำนวยการนู่นครับ
หน่อย
อ้าวก็บอกซะหน่อยซะหน่อยมาพี่น้องมาฝั่งนี้
ใหญ่อยู่ปลานิลนะ
ใหญ่ครับปลานิลใหญ่
สองตัวจ้า
สองตัวจ้า
รออีกนานก็จะมา
เด็ด แต่ว่าช่วงนี้ขอพักหน้ากล้องไว้ประมาณสัก 2-3 เดือน
3 เดือนครับ3 เดือน
มีภารกิจต้องไปปฏิบัติครับ
หน้าที่
พักหว่านแหสัก3 เดือนครับ
ไม่อยากพักแต่จำเป็น
จำเป็นใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรเราอยู่ที่ไหนครับหัวใจเราก็ยังหว่านแหอยู่ครับ
ใช่
<laughs>
ถึงหวานได้ถึงไม่ได้หวานก็ต้องดู
อันนี้ เราดูคนอื่นไปพลางๆก่อน
ให้เป็นกิเลส
<laughs> ฮะดูคนอื่นให้เป็นกิเลส
ได้
โอ้
คนมันชอบ
คนมันชอบดูปุ๊บเป็นกิเลสนะครับ
ก็หวานฝาดิหวานแต่ขยะนี่
อันนี้มีภารกิจต้องไปหาตังค์มาซื้อแหเนาะ
ใช่ครับใช่
<laughs>
ปีหน้าจะลงเรือแล้ว
เอาปีหน้าจะซื้อเรือ
จะซื้อเรือครับ
มาอยู่ฟังละ ไปหางบก่อน
ครับผม
หางบซื้อเรือซื้อแพเอ้ยซื้อแห
ซื้อแหซื้อแห
<laughs> จวดพี่น้องอ่ะ ตามหาอีก8ตัว
เพื่อเมีย
เพื่อเมียเมียสั่ง10ตัวนะวันนี้
เมียสั่ง 10 ตัว
<laughs> เมียไม่ได้มา
วันนี้เมียไม่ได้มาเตรียมของเดินทาง
เมียไม่ได้มานะครับสั่งไว้ว่าวันนี้ต้องให้ได้10ตัว
10เอาแค่10
ได้มาแล้ว2ครับ
เหลืออีก8
เหลืออีก8ไปตามหาที่ไหนเนี่ย
4-5 ชั่วโมงเลย
โอ้พี่น้องปลานิลใหญ่แล้วครับนู่นครับ เรือตรงกลางๆ ปลานิลแต่ตัวใหญ่ๆครับ เปิดนู่นครับ2ตัวปลาตองกับปลานิล เฮ้ยปลานิลทั้งคู่ครับ เล็กกับใหญ่ นู่นครับฝั่งทางนู้นก็โดดมองไปไกลๆเห็นอยู่ขาวๆ โอ้โห
ดูด้วย
เอาละครับเอาละครับโอ้ มันเกินปุยมุ้ยตัวนี้น่ะ มันใหญ่มากครับ เต็มคาราเบลครับ ใหญ่กว่าเตาย่างอีกครับ
ดูตาด้วย
<laughs> ได้เซลเขาก็ยังดีเนาะ
ยอมใจ
พอได้ยอมใจ เอาละครับเอาละครับเขาว่าเจ้านี้
ปบึกเหรอวะ
โดนปลาบึกครับ ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวรู้กันครับ
ตายไปก่อน
จวดสอนเหแล้วนะครับมา
น่าจะโดนเลยนะ
น่าจะโดนนะครับ
ที่กันนี่ไอ้นี่เจ้าหนึ่ง
ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดมาพี่น้อง เป็นยังไงครับ นะครับปลาบึกนะครับ จะอยู่ให้ไหม
ก่อนแล้ว
ตอนนี้สอนแล้วนะครับสอน2แล้วสงสัยจะใส่3นะครับ
สามเลยครับนี่
มีเท่าไรใส่ให้หมดเรือเลยครับหมดแม็กเลย
ไหนก็ชัว เจ็ดด่างเลย ทอดมาเจ็ดด่างน่ะ
<laughs> อ้าวชมกันไปยาวๆครับชมกันไปยาวๆ เอาเขาว่าใหญ่นะครับ
สามแล้ว
กล้องอยู่ข้างหลังนะครับกล้องอยู่ข้างหลังนะครับ
มองกล้องด้วย ตอนสามมองกล้องด้วย
<laughs> กล้องอยู่ข้างหลังนะครับ
ตอนสามตำรวจจับดู
<laughs> อ้าวรอลุ้นครับรอลุ้นครับ สอนไปแล้วนะครับผืนที่3นะครับ
มีไหม มาแล้ววะ
นะ
เฮ้ย
ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ
ทำไมงั้น อยู่ ทางนะ ใหญ่ไหมแค่นั้นเลย
มาลุ้นครับลุ้นครับปลาบึกใหญ่นะครับปลาบึกใหญ่
สามต่างนะ เอา
สอน3นะครับสอน3นะครับ
ไปไหนหรอ ไปแล้ว
ไม่อยู่ครับโอ้
เฮ้ยเอาของเราดี
ย
เรายังมีหวัง
ประกาศประกาศ มันไปอยู่มันไม่อยู่
เรายังมีหวัง
เรายังมีหวังใช่ไหม
สู้ต่อ
สู้ต่อไปครับมีแรงอีกเฮือกหนึ่งครับ ได้มาอีกตัวแล้วครับ
ไอ้งัวเลยนี่
โอ้อันนี้ในเหอยู่ครับอันนี้ในเหอยู่
ขี้นอกเห
<laughs>
ได้
โอ้ดูหลักฐานก่อน พี่น้องดูครับรูเบอร์เรอเลย <laughs> มีรูครับเหมีรู ครับ อยากมีรูไว้ดูต่างหน้าเหมือนเขาไหม
ไม่เอาอะ
<laughs> วานไปลึกๆหน่อยเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
อยากได้
เอารอลุ้นอยู่โซนนี้ก่อนครับเพราะคิดว่าน่าจะไปไม่ไกลจากแถวนี้หรอก เพราะว่าคนค่อนข้างจะแน่นอยู่ครับ คิดว่าน่าจะโดนอยู่ละแวกนี้แหละครับแต่อาจจะต้องรออีกสักหน่อยนึง ดีไม่ดีอาจจะเข้ามาฝั่งตรงนี้แหละครับ
ยากครับ
อ๋อยากเหรอครับอ๋อครับครับครับยากก็ยากครับ <laughs> พี่น้องนะครับมาครับตัวใหญ่ขยับ นะครับเมื่อกี้อยู่แพนี้ครับนี่ โดนเรือนี้หลุดซ้อนสามหลุด ตอนนี้มีสัญญาณจากคนนี้นะครับที่หันหลังให้นี่ กำลังเดินขยับมาฝั่งนี้นิดนึงครับ รอลุ้นพี่น้อง ซ้อนสองผืนแล้วนะครับ จะอยู่ให้ไหมจะมีปฏิกิริยาอะไรไหม จับผืนที่สามขึ้นมาแล้วครับหรือยังไง ครับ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 มาแล้วครับมาแล้วมาเลยทะลุมาเลยทะลุมาเลยทะลุมาเลย ทะลุมาแล้วครับโอ้
ตัวหนึ่งนุ่นขึ้นอีกตัวหนึ่ง
ปลาหลายตัวแท้ นี่ครับคนได้ปลาบึกใหญ่ครับหนูครับ หนูนางรอง ปอดพี่น้อง นี่ครับ ปลาบึกใหญ่ครับ ปลาเอามา
เอาขึ้น
เอามาชั่งครับเอามาชั่งครับ
เอาขึ้นไม่ได้
นี่ครับ <laughs> จะชั่งหรือยังจะชั่งหรือยังนี่ อ๋อ คิดว่าประมาณ
ประมาณ40ครับ
40ครับ
ไอ้หนูเมื่อวานไปเอาบอกให้มาเมื่อวานนี่
นี่ครับ
ผมใส่รถมาใส่ออกมาดิ
เมื่อกี้ก็บอกประมาณ40ขวดใหญ่นะครับ <laughs> ป้าดีน้อง
ไอ้ผู้ใหญ่แกซื้อมาปล่อยได้5 ปีมันโตรุ่นนี้
อ้าวมีคนได้อยู่ฝั่งนู้นอีกอยู่ครับ หลายตัวอยู่ครับหลายตัวอยู่ครับ
นั่นตรงนั้น
มีอยู่ตรงนี้อีกกำลังซ้อนไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับ
ต้องเอามาถ่ายรูปนี้
เดี๋ยวให้ประกาศให้เข้ามาดีกว่า
บัตร200 100เองนะครับมีปลาบึกใหญ่นะครับมีปลาบึกใหญ่
มันเคยได้
ประมาณ
200 บาทครับได้แค่นี้
โอ้โหคุ้มเลย
คุ้มหรือคุ้มนิด
กระดาษสมุดมัน
มา
นั่นเองโล80ครับไม่ขายแพง
ดึงแหมาแล้วนะครับ
เอาอีกเลย
ทำไมมันเบาหวิวครับเบาหวิวครับ
นะครับ มันขาดของคนอื่นแล้วมันล่ามาเจอแหคนนี้มันก็เลยได้
ไม่อยู่ครับพี่น้องไม่อยู่ครับ
ครับ นั่นเองดวงมันดีคนนี้ ครับขายโลเท่าไหร่อาทิตย์
ดูเจ้านั้นครับดูเจ้านั้นได้ปลานิลครับโอ้ตัวยังใหญ่อีกแล้วครับ
ขายโลเท่าไหร่ ถ้าทั้งตัวขายเท่าไหร่เผื่อมีคนซื้อ โล60 บาท
ตัวใหญ่มากครับตัวนี้
ทางเจ้าของบอกว่าถ้าทั้งตัวโลละ60 บาทใครต้องการ
โอ้ดูครับดูครับ เบิ่มเลยครับ
มาที่แล้วก็มาหาผมนี่ก็ได้ที่กองอำนวยการนะครับ
รอลุ้นปลาใหญ่กันต่อครับ
โลละ60 บาท
ยังขาดแหหลุดแหอยู่
แต่ว่ายังไม่ได้ชั่งเด้อ
นะครับเจ้านี้เอาขึ้นมาชั่งแล้วครับนี่
เดี๋ยวรอชั่งก่อน อ้าวบึกมาอีกแล้วน่าจะใหญ่กว่าตัวแรก
มาแล้วครับ
โอ้ทำไมอะไร
ตัวนี้ตัวแรกครับ
มาที่หลังใหญ่กว่าเก่านี่ให้ไงน่ะ
ตัวนี้โดนตัวแรก
โอ้ยเนาะ
โอ้ผมถ่ายมาจากข้างหลังอย่างเดียวเลยทางนู้นนะซูมมา
มาอีกหนึ่งตัวระวังอย่างเด้อทิดเด้อระวังอย่างทีมติม
ดูนะครับดูนะครับเอ
นะครั้บ
ยพี่น้อง นี่ครับคนได้ปลาใหญ่คนนี้ได้คนแรกเลยครับ
นะครับ
นี่ครับก็บังไว้กับเรือยังมองไม่เห็นโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ
ต้องการขายมาตกลงราคากันนะครับตัวใหญ่ๆถ้าซื้อทั้งตัวนะครับ ซื้อทั้งตัวโลละเท่าไหร่ก็ว่าไป
เดี๋ยวดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆครับ
ครับ เดี๋ยวช่างดูเผื่อมันเกินกันขีดสองขีดก็มันก็เฉือนกันละธรรมดาเนาะ
โอ้ เอา สูสีกันสูสีกันอยู่ครับ
เรื่องของรางวัลนะครับ
น่าจะต่างกัน ไม่เกิน2 โลครับ3 โลประมาณนี้แหละ
อ้าวอันนี้อีกหนึ่งตัว
ปึ๊บมา
ทีมงานนนสุวรรณ โอ้
โอ้
ธรรมดาที่ไหนเนาะนี่
ตัวนี้ยาวครับยาว
นะครับ อ้าวบึกอันนี้ตัวที่สาม
เอา
ตัวที่สี่ตัวที่ห้ามีก็เอามาเด้อครับเด้อเอามาชั่งดู
นี่ครับ มัดเดี๋ยวจะชั่งกันดูครับจะชั่ง
นะครับ เอามาชั่งดูกัน ตอนนี้สามตัวแล้วนะครับสามตัว้แล้ว
ได้แล ว
ครับ
นี่ครับ
อันนี้สามตัวแล้ว
โอ้มาสามแล้วครับมาสาม
ทีนี้ปีหน้านี่ผู้ใหญ่จะปล่อยแต่ปลาบึกหลายกว่านี้ทีนี้จริงป่ะ
ดูมันไม่ใหญ่
มาสามแล้วครับ
สามตัว
มันไม่ใหญ่เนอะ
อ๋ออย่ามุ้งอย่ามุ้งอย่ามุ้งปลาจะเป็นลม13นะครับ
รอลุ้นกันต่อสักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวพาเดินเลาะไปฟากนู่นนะครับ เดินไปทักทาย FC ด้วยครับเดินรอบมึงแล้วครับก่อนวาน นะครับเผื่อมีใครกำลังงัดปลาใหญ่กันอยู่ครับ ตัวตรงนี้ยังไม่มีใครเจออีกนะครับ ก็มีหลายตัวอยู่ครับ
รางวัลที่หนึ่งที่สองก็ได้รางวัลปลอบใจรางวัลอะไรไปก็น่าจะมีให้อยู่
อ้าวนู่นครับ ทางนู้นขึ้นปลาบึกอีกตัวแล้วครับ
นะครับพี่น้องน่าจะมีให้อยู่นะครับ เอาเขียวขายได้แล้วนี่ตอนนี้
นี่ครับเอาขึ้น
นี่
ฝั่งไปแล้ว
วันนี้ทำไมต้องร้องเหมือนตาแดงโร่เลยมัน
กำลังปลดกันอยู่ครับ
ดีใจนู่น ก็ใช่ไงก็ให้ไปถ้าจะเอามาชั่งก็มาชั่งนะครับ
ตัวที่สี่นะครับ
อันนี้ปลารุ่นนี้นะครับที่ปล่อยรุ่นเดียวกันนะครับ พี่น้อง
ปลดเสร็จแล้วครับปลดเสร็จแล้ว
ปล่อยรุ่นเดียวกันนี่ก็น่า 30 โลขึ้นนี่แหละ นะครับ
สงสัยจะเอามาชั่งดูครับหรือว่ายังไง ครับ ได้อยู่ฟากนู้น
ปลาไซส์เดียวกันนะครับเนาะนั่น
พี่น้อง
แต่ว่าโลละ
กลับมาอีกรอบหนึ่งยังไม่หมดครับ แล้วได้ปลาสักตัวไหมดิ
ใครจะไม่เอาหนู
เอามัวแต่โดนไม้นี่ ยังได้อยู่อีก โอ้ วันนี้คนที่บ้านให้รางวัลแน่นอน
ครับ
เห็นไหมได้ตั้งแต่แรกเลย
เอามาอีกแล้วหนึ่งตัวเซียนปิงไปรับมาแล้วนะครับ มาอีกแล้วผมว่านะครับไซส์เดียวกัน
เอาพี่น้องดูทางนี้ครับ
ขอบคุณครับ
นี่
ผม
ระวังเงีย
FC ครับ
ติดตามคุณซีพี่ครับ
ด้วยเด้อ
FC ครับผมเขาให้
ผม
เดี๋ยว
มาหวานแห
ครับ
วันนี้ติดลมแล้ว
นั่งเฝ้า
นั่งเฝ้าข้างบนมันบรรยากาศมันได้ติดลมแล้ว
ครับผมติดลม
ติดลมไม่ลงแล้ว นั่งถอนดีกว่า
ผมดูพี่เรื่อยๆครับ
ขอบคุณ อ้าวมีคนโดนตัวใหญ่แล้วครับอยู่ใกล้ๆตาทัดครับอยู่ใกล้ๆตาทัด ฮะอะไรครับ อยู่ไม่อยู่ครับทำไมมองหาใครอ่ะ มันเบาหวิวหรือว่ายังไง มันทางอยู่นะ สงสัยไม่อยู่ครับรู้สึกมันเบา
ทีมงานว่าจะขอเปิดเพลงผมบอกว่าอย่าเปิดเลย
ฮะฮะ
เพลงวิ่งไปตรงไหนเขาก็มีเปิดกันงานบวชงานแต่งงานบุญก็เปิดเพลงถ้าเมื่อไรเราจะได้มาพูดใส่ไมค์อย่างนี้ทีก็แบบ
ฮะ สอนเหวแล้วขาดไปแล้วครับ
เมื่อไรจะมีโอกาสแบบนี้เนาะ
โอ้ยขาด เอา
ตอนนี้ซึ่งตัวกับผมเองนะครับ
ขาดเอา เป็นของตาทัดแหละทีนี้
ก็ในบ้านโทรมาแล้วว่าซื้อปลาบึกแล้วหนึ่งตัวนะครับ
ขาด
ราคาเดียวกันก็ที่เขาซื้อนี่เลย
ตรงกลางเลยครับขาดพี่น้อง
เอาประกาศสำนีก็น่าจะลดให้เบิ่งเนาะคนขายเนาะ
ขาดไปแล้วขาดไปแล้ว พี่น้อง มาดูยี่สกตัวใหญ่ครับ กิโลตัวนี้กิโล
4 โลเป๊ะ
4 โลเป๊ะครับ เมื่อกี
อ่ะ ไหนเอาถุงใส่พี่นิดดู
้ตัวใหญ่ยังหลุดอยู่ตรงกลางบ่อดู
นะครับ
ยังมีหลุดอยู่ข้างตาทัดเมื่อกี้นะ มีหลุดอยู่ครับ
ตัวใหญ่ยังหลุดอยู่ ผมในฟัก
ดูครับ ปลานิลขึ้นมาขายครับ
เอา
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ทีนี้ ปลา จัดหนองมาเหม็นมีใครชำแหละปลาขายจะมาหนองนี่อะไรก็เข้าตัวเองอีกคนนี้
โอ้ยจะกี่โลนี่ นี่ครับพกสมุดธนาคารมาพร้อมครับ
นะครับปลาใหญ่ครับปลาบึกก็30
สงสัยจะมาซื้อปลาครับ
โลขึ้นนะครับ
สงสัยเห็นปลาใหญ่ครับถือสมุดบัญชีธนาคารมาด้วยครับ
นั่นน่ะเสื้อน้ำเงิน
สงสัยจะมาเหมาเลยครับสงสัยจะมาเหมาเลยครับ <laughs> ตรงนี้ครับ ขายเป็นตัวขายไม่ได้ครับ ก็เลยแล่เป็นชิ้นนะครับ แล่เป็นชิ้น แล่เป็นชิ้นขายนี่ลูกค้ามายืนรอเลยครับ ขายเป็นตัวขายไม่ออกครับ ไม่มีคนซื้อมันตัวใหญ่ครับ 36 โลครับตัวนี้ นะ ยังมีตัวขาดตัวหลุดอยู่ตรงกลางนู่นครับ ก็ยังไล่เก็บปลานิลตัวใหญ่ๆอยู่ครับ ก็ราคาไม่สูงก็อยู่เล่นๆกันพี่น้องเอาบรรยากาศนะครับ ได้ตัวสองตัวก็พอได้กับข้าวอยู่ครับปลานิล ส่วนมากก็คนพื้นที่ใกล้เคียงแถวนี้แหละครับ นะก็ประมาณนี้แหละพี่น้องนะตัวใหญ่ตอนนี้เห็นอยู่สี่ตัวนะครับ ก็อาจจะมีเหลืออยู่ในสระอยู่บ้าง
ปลาบึกนะครับปลาบึกที่ชำแหละแล้วนะครับตอนนี้
เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับ
โลละ 100 บาท พร้อมเสิร์ฟนะครับพี่น้อง
บ่อนี้แค่นี้แหละครับผมสวัสดีคร
พร้อมเสิร์ฟพร้อมัเสิร์ฟ
บ